เก็บเข้ามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรง
มีหูฟังอีกอันนะ หูฟังอีกอัน
อันนี้คือหูฟังที่ข้างหน้า เก็บเอาการเวลาผ่าน
ไม่ถ้ามัน ถ้ามันได้ยินอยู่ไม่เป็นไรถอดมาเลย
เคยผิดหวังช่างมัน ว่าต้น แสนสั้น
ใครอยากมีชีวิตรอด
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมชนสวัสดิ์ชิมเชื้อนะครับ และตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ที่ริมแม่น้ำแม่กลองอำเภอบางกนทีจังหวัดสมุทรสงคราม บรรยากาศกำลังร่มรื่นเลยนะครับ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีชวนผมมาร่องเรือในแม่น้ำแม่กลองเพื่อพูดคุยทบทวน แล้วก็ถามไถ่ถึงอนาคตกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็บรรยากาศภายในงานว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ตามผมมาได้เลยครับ ลุงเดชสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เป็นไงอืมเจอกัน
อ๋อ โอ้ วันนี้ชวนผมมาล่องเรือ
เออ
งานอะไรครับเนี่ยลุงเดช
อ๋อเราจะมาร่องเรือเออเวลาล่องเรือก็หมายว่าผ่านแม่น้ำลำคลองเอ่ออันนี้ก็คือแม่น้ำแม่กลองเนาะ
ครับ
เออมาล่องเรือก็คือว่าเอ่อจะมาทบทวน
อืม
นะทบทวนว่าเอ่อแม่น้ำกับชีวิต
ครับ
เอ่อต้นไม้ใบหญ้ามันเกี่ยวข้องกันยังไง
อืม
แล้วก็ทบทวนแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นคือว่าแม่น้ำ เรามาทบทวนว่าที่พัฒนาชีวิตของผู้คนในแม่น้ำแม่กลองเนี่ยนะ
ครับ
ผ่านมาห้าหกสิบปีเนี่ย รวมทั้งจากแม่กลองกับแม่น้ำสายอื่นเทศมันเป็นอย่างไรนี่คือการทบทวน นะทีนี้พอทบทวนเราเมื่อเราล่องน้ำเนี่ย
อ๋อ ครับ
เราล่องน้ำเราเห็นว่ามีต้นไม้ใบหญ้าใช่ไหม
ครับ
เราเรียกว่าระบบนิเวศ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าระบบนิเวศมาจะมากวนใจเราเพราะว่าเออเออกวนใจเราในแง่ที่ว่าเออ
ครับ
มันสำคัญอย่างไรเนาะ
อืม
เออมันเป็นชีวิตสำคัญยังไง
ครับ
อันนี้ก็เป็น ระบบนิเวศคือต้นทานแห่งธรรมะทั้งหลาย
อืม
นิเวศคือธรรมชาติ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาทบทวนเรื่องนี้แล้วก็มาทบทวนว่าแล้วจากวันนี้ไปคนรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยจะไปกันยังไง
อืม
โดยมีคนผู้ใหญ่อย่างลุงและเพื่อนๆเนี่ยนะอันนี้ก็คือคำตอบของงานวันนี้กับพรุ่งนี้ครับ
ครับ อ๋อ นี่วันนี้เราล่องเรือไปที่ไหนกันบ้างครับลุงเด
เราจะล่องเรือแม่น้ำแม่กลองเนี่ยนะเราจะเริ่มต้นจากตรงนู้นจากสะพานอมรินทรามาสเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งเป็นต้นกำเนิดถึงความคิดของว่าอัมพวาสวนนอก
อ๋อ
นะเพราะเพราะศรีอมรินทรามาสเนี่ยเป็นต้นเป็นราชนิกูลณบางช้างนะแล้วก็จะล่องไปถึงเลยตลาดน้ำแม่อัมพวา
อื
ทีนี้ตลาดน้ำอัมพวามันก็เป็นสังคมค้าขายมาแต่อดีตใช่ไหม
ครับ
นะเราก็จะแวะดูที่นั่นแล้วก็จะไปถึงสะพาน พระศรีสุริเยน
ครับ
สะพานพระศรีสุริเยนก็คือมเหสีรัชกาลที่สอง
อืม
ซึ่งเป็นคนสำคัญที่เขียนตำตำรับอาหารคาวหวานเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจะทบทวนเรื่องเหล่านี้ด้วย
อ๋อ
นี่คืองานเพราะฉะนั้นงานเหล่านี้ก็จะสรุปก็คือว่าจะดูว่าระบบนิเวศ
ครับ
ที่เป็นที่มาของธรรมะ แล้วก็เป็นที่มาของการทำต่างๆซึ่งรุ่นลุงก็ได้ทำมาแล้วก็ส่งต่อให้รุ่นลูกหลานต่อไปครับ
อืมขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้เนี่ยชวนผมมา
โอ้
ล่องเรืองานอย่างนี้ด้วยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนแม่กลองเองก็ไม่ค่อยได้จะมาล่องเรือหรือว่า ทำอะไรดูเกี่ยวกับระบบนิเวศสักเท่าไหร่เลย
ครับก็ดีใจครับดีใจที่ หลานๆนะมีความสนใจเรื่องเหล่านี้เพราะรุ่นลุงนี่ก็แก่แล้วนะก็จะส่งมอบให้ต่อเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าระบบนิเวศมันสำคัญมากเลย
ครับ อืม
ธรรมชาติยิ่งใหญ่มาก
ครับ อ่าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา รอเวลาเราไปล่องเรือกันนะครับ
เดี๋ยวเราเวลาครับล่องแดงครับด้วยความเต็มใจครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป ลงเรือกันนะครับเพื่อล่องไปตามแม่น้ำแม่กลองนะเดี๋ยวบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ จากการที่ผมได้มีโอกาสล่องเรือร่วมกับผู้ใหญ่ใจดี ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าจังหวัดสมุทรสงครามถึงจะเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย ที่มีเพียงสามอำเภอ แต่ก็เต็มไปด้วยวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า
สมุทรสงครามนี้นะครับเอ่อเป็นจังหวัดจะเรียกว่าสามสาม คือสามน้ำนิเวศที่แรกก็คือน้ำเค็ม น้ำกร่อยและน้ำจืดนะครับน้ำเค็มน้ำกร่อยและน้ำจืด สามที่สองก็คือสามนา นาข้าว นาเกลือและนากุ้ง อีกสามที่สามก็คือว่าสามศาสนามีพุทธ คริสต์อิสลามนะครับมีครบอยู่จังหวัดนี้
นอกจากเรื่องราววิถีชีวิตและบริบทของเมืองแม่กลองจากมุมมองของผู้มีประสบการณ์ผมยังได้เรียนรู้เรื่องเล่าและเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เกี่ยวข้องกับคนแม่กลองในอีกหลากหลายมิติ
ลำน้ำแม่กลองเนี่ยถ้ามองดูทิวทัศน์มะพร้าวต่างๆเนี่ยรักษาระบบนิเวศไว้ได้เป็นป่าถ้าเราดูในศิลาจารึกก็หมากพร้าวนี่เป็นหมากพร้าวนะแล้วตรงนี้ได้รับฉายาว่าสวนนอก สวนนอกนี่ก็บังเกิดขึ้นมาจากตอนที่ ตอนที่ ตอนที่ท่านนาคท่านนาคคุณนาคก็คือว่าเจ้าของสะพานเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็น ครอบครัวคนรวยอยู่จังหวัดทับหงสาวดีแต่คงรู้ว่าก่อนที่ประมาณในสมัยพระนารายณ์นะครับก็คงรู้ระแคะระคายว่าว่าหงสาวดีนี่แตกแน่เลยก็เลยพาครอบครัวมาอยู่ย่านนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะได้ผ่านกันไปนะครับต่อมาก็ได้เป็นพระราชินี
ผมจะเล่าเรื่องระบบนิเวศสามน้ำให้ฟังนะฮะ จากการที่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้คนมีความรู้เลยนะฮะ ผมเรียนจบแค่ชั้นป สี่ นะเพราะว่าเข้าเรียนปีสองพันสิบเอ็ด สองพันเจ็ด ลอกเรียนปีหนึ่งหนึ่งแล้วไม่เรียนหนังสือ แต่ผมฟังฟังเพลงลูกทุ่งแล้วเข้าใจระบบนิเวศตอนที่เขาร้องกันเลย นะอย่างเช่นเดือนนี้เดือนสี่ใช่ไหม เขาบอกว่าพอถึงเดือนสี่เดือนห้าหนุ่มเจ้าพระยาก็แห้งลงแม้เกิดคำถามว่าเอ๊ะมันแห้งได้ยังไง แล้วก็เอ๊ะแล้วก็อ๋อว่าอ๋อดวงอาทิตย์อยู่ใกล้โลก นะครับ อ่าแล้วน้ำทะเลดวงอาทิตย์ก็เผาน้ำทะเลแล้วก็ระเหยเกิดลมทะเลพัดเข้าหาฝั่งอย่างแบบเนี้ยนะเรียกลมทะเล หรือลมร่ำรวยชาวบ้านเรียกลมร่ำรวยเพราะว่าเขาพัดลูกกุ้งลูกปลาเข้าหาฝั่ง
วันนี้ วันนี้ วันนี้ลมแรงเป็นพิเศษนะวันนี้
นะฮะห่วงโซ่อาหารเข้ามากินป่าชายเลนป่าชายคลอง
อันนี้ของเศรษฐีจีนของแขก
นะครับเรียกลมร่ำรวยแต่ถ้าลมพัดออกเรียกลมหัวโต
คนมามาซื้อแน่นอน
นะครับเพราะว่าน้ำจะขึ้นมาใสๆไม่มีลูกกุ้งลูกปลาห่วงโซ่อาหารเลย
เศรษฐีนะ ไอ้ไอ้ที่ตรงใกล้ๆวัดทองคุ้งโค้งนั้นที่สวยนะ
นะเรื่องอีกอันนึงจะเรียกลมสลาตัน
แต่แล้วก็มองนะ
นะครับลมนี้นะครับ
สวยมากตรงนั้นนะ
ทีนี้มาถึงเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยช่วงนี้น้ำทะเลจะเค็มปีเลยความเค็มสูงมากนะครับไปถึงเดือนหกน้ำทะเลก็ยังเค็มอยู่ แต่พอหลังสงกรานต์นะฮะพอเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำๆ พอฝนตกเนี่ย
ดีดีดี
เมล็ดพืชก็จะแตกใบอ่อนงอก ต้นไม้แตกใบอ่อนดินรักน้ำไม่เต็มเลยดินรักน้ำไม่ปล่อยมาเลยน้ำทะเลก็ยังเค็มครับช่วงนั้นฝนจะตกบ่ายถึงค่ำน้ำทะเลขึ้นฝนตกตรงนี้น้ำไม่เค็มพอเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยตกมากหน่อยจากเค็มก็มาก่อย นะน้ำก่อยและน้ำทะเลจะก่อยชายฝั่งก่อยพอเดือนสิบเริ่มจะจืดแล้วครับพอย่างเดือนสิบเอ็ดน้ำเริ่มไหลนองจืดเลยครับเดือนสิบเอ็ดน้ำเริ่มไหลนองจืด ฝนจะตกอยู่ก่อนออกพรรษาครึ่งเดือนและหลังออกพรรษาครึ่งเดือนโบราณบอกว่าฝนตกกลุ่มศาสตร์กลุ่มออกพรรษากลุ่มกฐิน ใช่ไหมฮะแล้วช่วงนั้นฝนจะตกเปลี่ยนฤดูเลยครับ ไม่ตกบ่ายถึงค่ำและตกเช้ามืดถึงสายน้ำทะเลมันขึ้นกลางวันนะแล้วก็ลมก็จะมาทางเวียดนามครับพัดฝนมาล่องฝนจะมาทาง ฟิลิปปินส์เวียดนาม นะฮะก็จะมาทางนั้นฝนจะตกตอนเช้า นะครับ เดือนสิบเอ็ดน้ำนองพอเดือนสิบสองน้ำทรงก็ยังจืดอยู่ครับ พอถึงเดือนยี่น้ำลี้ไหลลงก็กร่อยครับ ตกเดือนสามแล้วน้ำก็คงแห้งขอดตลอดลำคลองก็เค็มต่อ จืดกร่อยเค็มเค็มกร่อยจืดตามระบบนิเวศสามน้ำ
ตอนที่ผมเป็นเด็กอะครับ คือตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยพ่อผมพาผมมามาที่แถวนี้เนี่ยจากบ้านผมเนี่ยประมาณสักประมาณยี่สิบกิโลได้นะครับนั่งเรือมาแถวเนี้ย บ้านผมลึกเข้าไปข้างในอยู่อยู่ต่อกับจังหวัดราชบุรีเลยนะครับ คือสมัยก่อนที่ผมมาเนี่ยในแม่น้ำเนี่ยครับ มีพวกแพ แพไม้ไผ่แพตุงเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจุดที่เราจะไปที่อัมพวาเนี่ยครับผมในสมัยอดีตเนี่ยสามารถเดินกระโดดโดดลงในน้ำเนี่ยครับแล้วก็โดดแพเล่นข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับแล้วก็พอถ้าเราวิ่งมาด้านข้างล่างเนี่ยครับ เราจะเห็นเรือดูดทรายคือผมเนี่ยชอบมากเลยก็ถ้าพ่อบอกว่าจะมาแถวนี้ผมจะรู้สึกว่าอยากเห็นเรือดูดทรายเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นแบบวิศวะแบบขุด ขึ้นมาจากพื้นแล้วก็เอาทรายขึ้นมานะครับทีนี้พี่ๆวิ่งมาเนี่ยพี่ๆจะเห็น อาจารย์จะเห็น ลักษณะของไอตัวตลิ่งนะครับซึ่งมันแตกต่าง เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างว่าถ้าเป็นหน้าวัดเห็นไหมครับเขาลงแบบลงแบบโครงสร้างแข็งไปเลย แต่ถ้าเราดูบางจุดนะครับยังมีต้นไม้เป็นต้นลำพูเป็นอะไรอยู่แล้วก็ถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยครับฝั่งนี้ครับจะเห็นถ้าคนในสมัยอดีตเนี่ยเขาดูแลตลิ่งเนี่ยเขาจะเอาหินก้อนๆนะครับมามาโยนไว้ริมตลิ่งเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่คนรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยมันกำลังปะทะกันอยู่บางอย่างนะครับเราจะเริ่มเห็นเนาะตอนนี้ก็คือหน่วยงานภาครัฐครับเอาเงินมาลง เอาเงินมาลงสร้างไอ้เขื่อนแบบนี้แต่ถามว่าใครก็อยากได้ครับ ปีประมาณสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แม่น้ำแม่กลองเนี่ยครับน้ำเค็ม น้ำเค็มลุกเข้าไปบ้านผมเนี่ยยืนต้นตายเลยมะพร้าวยืนต้นตายเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอเขื่อนกักเก็บน้ำได้ เขาก็ปล่อยเขาก็ปล่อยมาแต่ว่าช่วงประมาณห้า ห้าหกปีถึงสิบปีเนี่ยคนอพยพไปเราจะเริ่มเห็นคนทำน้ำตาลมะพร้าวไปอยู่ที่ประจวบแต่จริงๆคือย้ายไปจากที่นี่แหละครับเพราะว่าน้ำเค็มน้ำตาลมะพร้าวมันไม่ออก ผมเนี่ยครับที่บ้านผมเนี่ย เรียกว่า ทองเป็นหีบๆครับหมดไปในพริบตา เฮ้ยการพัฒนาเนี่ย มันทำให้คน มีผลกระทบเพราะว่าผมเรียนรู้ว่าเฮ้ย
ลุงเก้าอี้
การพัฒนาเนี่ยมันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราปฏิเสธการพัฒนาไม่ได้อะครับแต่เราจะอยู่กับมันยังไง
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานะเอา
นอกจากเรื่องเล่าเหล่านี้ ผมยังได้เข้าใจระบบนิเวศของพื้นที่ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ของสายน้ำกับระบบนิเวศวิถี จากการที่ผมได้ร่องเรือในแม่น้ำแม่กลองในวันนี้ ทำให้ผมได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ผมในฐานะของคนรุ่นใหม่ จะพาแม่กลองไปในทิศทางไหน ในวันที่วิถีชีวิตคนสองฝั่งน้ำเริ่มเปลี่ยนไป เรือจากพาหนะในการสัญจรเดินทาง ถูกใช้เป็นพาหนะในการท่องเที่ยว สองฝั่งน้ำเต็มไปด้วยเขื่อนคอนกรีต ในวันที่การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ผมในฐานะของคนรุ่นใหม่ จึงอยากจะเข้าใจธรรมชาติก่อนที่จะลงมือทำ เพื่อไม่ให้เป็นส่วนหนึ่งในการตอกย้ำปัญหาจากการพัฒนาที่ผิดพลาด ที่จะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนแม่กลอง สมุทรสงคราม ส่วนนอกยังบอกอดีต เนรมิตโดยธรรมชาติวาดวิถี สามน้ำ สามศาสนา สามนาพาชีวี ทรัพย์สินคลี่ชาวน้ำตามทวน ทุกละแวกเรียงร้อยไม่น้อยของดี หลายหลากสีแมกไม้ในเรือกสวน แม่กลองสายน้ำลำคลองของขบวน ชุมชนล้วนสัมพันธ์เนิ่นนานมา วันนี้โลกประเทศคน ไม่เหมือนเดิม ต้องตัดเติมตื้นลึก ศึกษา สติตั้งมองไกลใช้ปัญญา การนำพาวิถีที่ยั่งยืน
มีหูฟังอีกอันนะ หูฟังอีกอัน